แฮม ลิงชิมแปนซีตัวแรกของโลกที่ถูกส่งขึ้นไปบนอวกาศและกลับลงมาได้สำเร็จ แฮม เป็นลิงชิมแปนซีที่ถูกกองทัพอากาศสหรัฐ ซื้อมาเพื่อใช้ในการทดลองในภารกิจค้นหาวิธีส่งมนุษย์ขึ้นสู่อวกาศ ซึ่งในเวลานั้นยังไม่มีมนุษย์ขึ้นไปสู่อวกาศได้ แฮมผ่านการฝึกฝนมาเป็นเวลา 2 ปีก่อนถูกส่งขึ้นไปกับยานอวกาศเมอร์คิวรีเมื่อวันที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2504 ใช้เวลาบินไปกลับจากโลกถึงอวกาศทั้งหมด 16 นาที 39 วินาทีก่อนกลับลงสู่พื้นโลกในมหาสมุทรแอตแลนติกอย่างปลอดภัยในวันเดียวกัน ชื่อของแฮมมาจากชื่อย่อของ Holloman Aerospace Medical Center ซึ่งเป็นศูนย์ฝึกเพื่อเตรียมความพร้อมของลิงตัวนี้สำหรับในโครงการนี้ ซึ่งตั้งอยู่ในฐานทัพอากาศฮอลโลแมนรัฐนิวเม็กซิโกสหรัฐอเมริกา หลังจากที่แฮมขึ้นสู่อวกาศและกลับมาได้อย่างปลอดภัยแฮมถูกส่งไปเลี้ยงดูที่สวนสัตว์